สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะเนาะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสรุปก่อนเนาะพี่น้องคะ อันนี้คือสรุปนะคะ สรุปของวันที่ 16 เดือน 10 นะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่ 1 เดือน 11 กันนะคะเนาะ บนนะคะ เข้านะคะ 06 นะคะ 0660 51 นี้หลุดนะคะ ล่างตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ 51 นะคะ ก็ได้เฮกันเนาะ โอเคนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปนะคะแอดมินจะลงรัฐบาลไทยที่ช่องทางนี้แล้วกันนะคะเนาะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 2 3 7 6 9 5 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 2 นะคะ เด่น 2 กับเด่น 3 นะคะ เราก็มาเจาะ 2 กันนะคะ เด่น 2 ก็จะเป็น 2 3 2 7 2 6 นะคะ ส่วนเด่น 3 นะคะ ก็จะเป็น 35 36 37 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 6 7 5 3 2 9 3 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น 2 3 3 7 2 9 3 5 นะคะ แล้วก็จะเป็น 6 7 นะคะ 6 7 อย่าลืม 97 อย่าลืม 97 ไปด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ อันนี้นะคะแอดมินจะเอาเป็นสูตรหนึ่งนะคะเนาะ สูตรที่1นะคะสำหรับวิธีคำนวณนะคะแอดมินไม่ได้ให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าคำนวณให้ดูก็จะยาวไปนะคะเนาะแอดมินอัดคลิปแค่รวดเดียวจบนะคะ ไม่ได้ตัดต่อเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า